เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ใหม่ ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่เจออยู่หน้าช่อง จะทำยังไงดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาอยู่กับการสร้างรายได้กับ YouTube ครับ เพื่อนๆหลายคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube นะครับ ลงคลิปไปแล้ว ที่หน้าช่องของเพื่อนๆไม่ปรากฏคลิปอยู่เลย จะต้องกดเข้าไปดูที่แถบของวิดีโอถึงจะเจอคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอาคลิปที่เพื่อนๆลงไปโชว์ที่หน้าช่องของเพื่อนๆกันครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับตัวอย่างวันนี้ผมทำกับ iPhone แต่ว่าจะเข้าทาง Google Chrome นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ค้นหา YouTube นะครับ ก็พิมพ์ YouTube ตามปกติเลยนะครับ กดเข้าไป มันก็จะเป็น m.youtube.com แบบนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ โดยการหาจุด 3 จุด หรือว่า Android จะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ ก็กดเข้าไปเลือก แล้วพยายามค้นหาคำว่าเลื่อนลงไปนะครับ Request Desktop Site หรือว่าเป็นหน้า Desktop นั่นเองเนาะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจาก m.youtube กลายเป็น www.youtube เนาะ คราวนี้เพื่อนๆก็เข้าไปที่ YouTube Studio ของเพื่อนนะครับ วิธีการนะครับก็กดที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วเลือกคำว่า YouTube Studio นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ จะเกิดอะไร พอกดไปปุ๊บ ปรากฏว่าเด้งไปที่แอป YouTube Studio ที่อยู่ในมือถือของเพื่อนๆใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้อยู่หน้าเว็บ วิธีการแก้ไขนะครับ เพื่อนๆกดกลับไปก่อนเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับ กดค้างที่คำว่า YouTube Studio จากนั้นก็เลือกคำว่า Open in New Tab หรือว่าแถบใหม่นั่นเองเนาะครับ กดเข้าไป มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ ในแถบข้างล่างเพื่อนๆก็ไปเลือก YouTube Studio หรือว่า Dashboard นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าแบบหนึ่งนะครับ หลายๆคนเคยเจอปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขดูได้เลยครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ ให้มาดูข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหมายเหมือนกับว่าไม้กายสิทธิ์นะครับ ก็กดเข้าไปเลย ครับในส่วนแรกนะครับจะเป็นเค้าโครงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาคลิปตัวอย่างนะครับ หรือว่าคลิปเด่นของเพื่อนๆมาใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ เราก็ย่อลงมานิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าฝั่งขวานะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าเพิ่มอยู่กดเข้าไป ก็จะมีคลิปทั้งหมดของช่องเรานะครับ เราก็เลือกมาเลยสักอันหนึ่ง สมมุติผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างเวลาคนเข้ามาในช่องของเราก็จะเจอคลิปนี้นะครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ เราก็จะเอาวิดีโอเด่นของเราก็กดเพิ่มไปได้เลย กดเพิ่มนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับ อยากจะเอาวิดีโอไหนขึ้นมา สมมุติผมเอาอันนี้นะครับ ก็จะได้ 2 คลิปนะครับ 2 คลิปนี้ยังไม่ปรากฏที่หน้าช่องของเรานะครับ จนกว่าเราจะกดคำว่าเผยแพร่ที่อยู่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ ก็กดไปเลย เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปดูที่แอปของ YouTube ก่อนนะครับ ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแรกครับ จากนั้นก็ใช้นิ้วรูดลงมาเพื่อไปทำการ refresh นะครับ ตอนนี้ก็จะมีคลิปที่เราเอามาโชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเห็นคลิปอื่นๆได้นะครับ ส่วนวิธีการเอาคลิปอื่นๆมาไว้ที่หน้าช่อง เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ เพื่อนๆกลับไปที่ YouTube Studio เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเด่นข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูก่อน ข้างล่างจะมีคำว่าส่วนเด่นนะครับ เราก็เลื่อนมาทางขวาจะมีบอกคำว่าเพิ่มส่วนนะครับ เพื่อนๆก็กดคำว่าเพิ่มส่วนเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ สมมุติผมจะเลือกคำว่าอัปโหลดก็คือวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นไป มันก็จะไปโชว์ที่หน้าช่องด้วยนะครับ กดคำว่าอัปโหลด มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอมีอัปโหลดแล้วอยากจะเพิ่มส่วนอื่นอีกเราก็ไปกดบวกตรงนี้ได้เลยครับ สมมุติผมอยากจะเอาเป็นการอัปโหลดยอดนิยม ผมก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 2 ส่วนแบบนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคลิปสั้นหรือว่าวิดีโอ short อยากจะเอาไปไว้หน้าช่องก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มาเพิ่มส่วนตรงนี้กดบวกเข้าไป นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าวิดีโอสั้นหรือว่า YouTube Short นั่นเองเนาะเขาก็จะโผล่มาตามลำดับนะครับ ก็คือกดเลือกอันไหนก่อนก็จะโผล่อันนั้นก่อนนะครับ ในส่วนของมือถืออาจจะไม่สามารถดึงนะครับ หรือว่าเลื่อนปรับให้มันอยู่ตำแหน่งขึ้นหรือบนลงล่างตรงนี้ไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำกับคอมพิวเตอร์จะง่ายในส่วนนี้มากเลยเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ต้องการในส่วนไหน ยกตัวอย่างผมไม่อยากให้มันมีคลิปสั้นไปโผล่ที่หน้าช่องนะครับ ผมก็เลื่อนมา มันก็จะมีจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่าลบส่วน นะครับ เขาก็จะหายไป มันก็จะเหลือแค่ อัปโหลดวิดีโอกับวิดีโอยอดนิยมนั่นเองเนาะ จากนั้นเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ในการเอาไปไว้ที่หน้าช่อง เพื่อนๆก็มากดตรงคำว่าเผยแพร่ตรงมุมบนขวาของหน้าจอได้เลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูที่หน้าช่องของเราดีกว่าครับ ถ้าสมมติว่ามาที่หน้าช่องแล้วยังไม่เจอนะครับ เพื่อนๆก็แค่ ใช้นิ้วรูดลงมานะครับ เพื่อทำการ refresh หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็จะเจอคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาคลิปวิดีโอที่เราอัพลงใน YouTube ไปไว้ที่หน้าช่องหลักของเรา เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของเราได้รู้ว่าช่องของเรามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือ และการสร้างรายได้กับ YouTube แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ